สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะครับสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะครับ เช้านี้วันที่ 4 นะครับ 4 เดือนมิถุนายนปี 63 นะครับเดี๋ยวมาดูผลเมื่อวานกันนะครับ เมื่อวานออก 50036 นะครับดูครับเบิ้ลครับ เบิ้ลมาต่อเนื่องนะครับ 3 วันติดนะฮะ เลข 2 หายไปแล้วนะฮะเลข 0 มาแทนนะครับ เลข 3 ยังอยู่นะครับ เลข 3 ยังอยู่นะครับ เบิ้ลวันที่ 1 2 3 แล้วนะวันนี้วันที่ 4 จะติดอีกไหมนะฮะต้องดูกันนะครับ ดูการคำนวณของโนวันนี้จะได้ติดเบิ้ลไหมนะฮะ ดูที่สูตรเก่านะครับเข้าฝั่งซ้ายนะครับ วิ่งบนไม่เข้านะครับเมื่อวานหลุดไปนะครับ หมายล่างไม่เข้าผู้ล่างไม่เข้าเลยนะครับ เลขออกตองมาจะคำนวณยากนิดนึงนะฮะ ส่วนฝั่งวิ่งนะ 5 7 4เลยที่เลข 5 นะครับ บนล่างเข้าหมดนะฮะ3 5 6 นะครับ 3 5 6 วิ่งล่าง5 7 7 ไม่เข้าประหยัด 2 เข้าเลข 5 ประหยัด 1 เข้าเลข 5 เหมือนกันนะครับ ไปครับไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะผลเข้าหลุดนะครับ 3 8 5 6 0 3 8 5 6 0 อยู่ไหนเอ่ย60 อยู่ตรงนี้ 5 0 0 3 6 ตรงกลางเลยครับ00 ตรงกลางเลยนะแล้วก็36นะครับไม่มีนะครับ41851นะครับ41851อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เด่น4นะครับ51ก็ตรงนี้นะฮะ ของเราเด่นที่78แล้วก็17นะครับ ก็ขาดเป็น18นะครับ781นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ส่วนชุดขยันก็ว่าช่องชุดขยันนะครับ นะครับโอเคครับเดี๋ยวไป ดูวันนี้กันต่อนะครับว่า จะได้ ตัวไหนครับจะมีเบิ้ลมีตองอีกไหมนะครับวันนี้ เบิ้ลตองช่วงนี้ต้องคอยระวังไว้ด้วยนะฮะ ประหยัด12นะครับแล้วก็ รูดล่างนะจัดให้เรียบร้อยนะครับ5840ตามคาดหมายนะครับ วันนี้ก็มาตองอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น40นะครับ40 ง่ายๆครับวันนี้ 0 และ 4 2 ตัวเองนะครับ 0 1 0 2 นะครับ 0 9 0 8 นะ 4 1 4 2 5 0 6 0 4 9 4 8 3 0 แล้วก็ 2 0 นะครับ มีตัวชนฮะเบิ้ลก็มี 0 0 นี่แหละครับ โอเค ไปดูหมายล่างนะครับสูตรหมายล่างนะ 0 3 4 7 9 1 นะครับ 3 4 3 7 3 9 3 1 นะครับ 4 7 4 9 4 1 นะครับ 7 9 7 1 แล้วก็ 91 นะครับ ทางด่วนนะ 0 3 0 4 0 7 0 9 แล้วก็ 01 นะครับ ดูตัวชนนะฮะตัวชน 0 1 0 0 ตัวเขาเองนะ 0 9 0 8 ไม่มี 0 6 0 5 4 2 4 1 นะครับ 4 0 4 9 9 4 อันนี้ 49 เหมือนกันนะ 48 30 นี่ขาด 707 ตัวเดียวนะ ชนกัน 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 ตัวนะครับ 0 3 0 4 0 9 แล้วก็ 01 นะครับ วันนี้ถ้ามา 0 ไม่น่าพลาดนะฮะ เลขเข้าทางเลข 0 นะดูพระเอกนะครับบวก 5 บวก 3 0 2 นี่ 9 0 0 เพียบเลย 0 0 0 2 9 9 เด่น 0 นะครับ ชนในนะ 0 มาแล้ว 3 4 7 9ไปแล้วแล้วก็1 0 1 4 5แล้วก็7นะครับไม่ชน2 3 5นะครับ2 3 5ไม่ชนนะครับ ชนก็มี0 9 7 4 1นะครับ0 9 0 7 0 4 0 1 9 4 9 7 9 1 4 7 4 1แล้วก็71นะครับ ตัวชนนะฮะ09 07ชน04 01 49 79 97นะครับ91 47 41แล้วก็71นะฮะครบนะครับชนทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลงนี้09 01 94 04 41 49 41 04 09 01เหลือ03ตัวเดียวที่ชนน้อย นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับวันนี้เน้นไปที่เลข0นะครับ เอาดูวิ่งนะฮะวิ่งไม่มี0นะ9มี1 9มี1 2 3 6 1 2เลข1 1 2 3เลข8 1เลข5 1 2เลข3 1 2 3เลข2 1 2เด่นวิ่งไม่มานะมันจะลองวิ่งนะฮะไม่มีเด่นวิ่งนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ให้ ชมประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของเราวันนี้นะครับ มาดูว่า มันจะมา00อีกไหมนะครับ คงไม่แล้วนะฮะ คงจะเป็น0อย่างอื่นแทนนะครับ คงจะเป็น0อย่างอื่นแทนนะจะเป็น09 01อันนี้ก็ต้องรอลุ้นเย็นนี้ดูครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ ทิ้งหน้าจอไว้สักครู่นะฮะ